ครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับ วันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ VIP นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ 89 นะครับ เด่นฮานอยนะครับ 67 นะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้นะครับ จะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆ ทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปนะครับ คลิปไหนของทางช่องนะครับ กดถูกใจคลิปมันให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จอนะครับ60นะครับ61นะครับ65นะครับ68นะครับแล้วก็69นะครับ71นะครับ73นะครับ74นะครับ78นะครับแล้วก็79นะครับ ก็คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับเที่ยวผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ก็ได้โฆษณาขึ้นมานะก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันด้วยครับ